ที่ทำการปกครองอำเภอปางมะผ้าตั้งอยู่ที่ เก้าสิบเก้า หมู่ที่หนึ่ง ตำบลสบป่อง อำเภอปางมะผ้า จังหวัดแม่ฮ่องสอน ถนนทางหลวงหมายเลข หนึ่งศูนย์เก้าห้า เมืองแห่งการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์และธรรมชาติ เปิดประตูสู่ชายแดน ยกระดับคุณภาพชีวิต พัฒนาเศรษฐกิจให้มั่นคงและยั่งยืน บนพื้นฐานแห่งความพอเพียง หนึ่ง แก้ปัญหาโครงสร้างพื้นฐาน สอง อนุรักษ์ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สาม พัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน ลดความเหลื่อมล้ำในสังคม
ที่ทำการปกครองอำเภอปางมะผ้าของเราได้ให้ความสำคัญกับการให้บริการประชาชน ให้ครอบคลุมทุกกลุ่มทุกเพศทุกวัย โดยเราได้มีการปรับปรุงมาตรฐานทางด้านกายภาพและก็คุณภาพ เพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของพี่น้องประชาชน เพื่อให้ประชาชนมารับบริการอย่างสะดวกที่สุด ภายใต้หลักเกณฑ์ของศูนย์ราชการสะดวก GECC
มีงานบริการดังนี้ หนึ่ง กลุ่มงานทะเบียนและบัตร สอง ฝ่ายอำนวยความเป็นธรรม ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอ สาม กลุ่มงานบริหารงานปกครอง สี่ กลุ่มงานความมั่นคง และ ห้า งานสำนักงานอำเภอ และกลุ่มงานการเงินและบัญชี ที่ทำการปกครองอำเภอปางมะผ้าได้เปิดให้บริการตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีโดยไม่มีพักเที่ยง มีป้ายสัญลักษณ์บอกทิศทาง ตำแหน่งในการเข้าถึงจุดให้บริการได้อย่างสะดวกและชัดเจน มีการติดแถบแจ้งเตือนให้ระมัดระวังบริเวณจุดพื้นที่ต่างระดับ และจัดให้มีพื้นที่พักคอยที่สะดวกและปลอดภัย ด้านคุณภาพ ที่ทำการปกครองอำเภอปางมะผ้าได้มีการออกแบบที่คำนึงถึงผู้พิการ สตรีมีครรภ์ และผู้สูงอายุ รวมทั้งสิ่งอำนวยความสะดวกที่สามารถให้บริการที่ทุกคนสามารถใช้งานร่วมกันได้ หนึ่ง ที่จอดรถสำหรับคนพิการ สอง ทางลาด สาม สถานที่ติดต่อประชาสัมพันธ์สำหรับคนพิการ สี่ ป้ายแสดงอุปกรณ์หรือสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับคนพิการ ห้า ห้องน้ำสำหรับคนพิการ ที่ทำการปกครองอำเภอปางมะผ้าส่งเสริมการใช้พลังงานสีเขียวหรือพลังงานทดแทนด้วยการลดการใช้พลังงานภายในสำนักงานประกอบด้วยให้เจ้าหน้าที่ปิดสวิตช์เครื่องใช้ไฟฟ้าในสำนักงานปลดหรือถอดปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดหลังใช้งานติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคาอาคาร อำเภอปางมะผ้าได้ปรับปรุงและออกแบบการให้บริการเพื่อตอบสนองความต้องการของประชาชนดังนี้ หนึ่ง จัดทำ คิว อาร์ Code รวบรวมคู่มือปฏิบัติงานหรือคู่มือประชาชนเพื่อให้ผู้รับบริการรับทราบขั้นตอนการปฏิบัติงานที่ทำการปกครองอำเภอปางมะผ้าได้รับรางวัลจากคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ โดยอำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นหน่วยงานที่มีผลคะแนนระดับผ่านดีเยี่ยม
สวัสดีครับวันนี้สำนักทะเบียนอำเภอปางมะผ้านะครับ ก็จะมาแนะนำนะครับ เรื่องการอำนวยความสะดวกให้ประชาชนนะครับ จากเดิมนะครับที่ประชาชนมาใช้บริการแล้วไม่รู้จะพักคอยที่ไหนนะครับ เนื่องจากสถานที่คับแคบนะครับ ทางอำเภอจึงได้ปรับปรุงจัดซื้อเก้าอี้นะครับบริการประชาชนเนาะก็จะเป็นที่พักคอยให้กับประชาชน เพื่อที่จะพยายามใช้บริการในส่วนของห้องทะเบียนอำเภอปางมะผ้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะได้มาถ่ายบัตรประชาชนนะคะ ที่ฝ่ายทะเบียนของอำเภอปางมะผ้านะคะ วันนี้ได้รับการบริการที่ดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ที่ทำการปกครองอำเภอปางมะผ้าจะยังคงดำเนินการพัฒนาตามแนวทางมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวก GECC อย่างต่อเนื่องด้วยความมุ่งมั่นที่จะเป็นอำเภอยิ้มสุขใจทั้งผู้รับและผู้ให้ สร้างความเชื่อมั่นให้แก่ประชาชนในการเข้ารับบริการที่สะดวกรวดเร็วเข้าถึงง่ายและเกิดความเสมอภาคอย่างเท่าเทียมเพื่อให้เกิดความยั่งยืนอย่างเป็นรูปธรรม